สังคมคือการอยู่ร่วมกันของคนที่หลากหลายอย่างมีระเบียบกฎเกณฑ์เดียวกัน มีสัมพันธ์ร่วมกัน มีวัฒนธรรม มีการช่วยเหลือ พึ่งพาอาศัย เพื่อสร้างความมั่นคง และสร้างความอยู่รอดทั้งร่างกายและจิตใจ และการที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนั้น สังคมต้องมีความเข้าใจ และคนพิการเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งในสังคมไทยที่ต้องการความเข้าใจเป็นพื้นฐาน และสิ่งสำคัญในลำดับต่อไปนั่นก็คือโอกาส เกียรติ และกำลังใจในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีเสรีภาพ มีศักดิ์ศรี และทำให้คนพิการในประเภทต่างๆ ทั้งคนนั่งรถวีลแชร์ คนใช้ไม้เท้า คนที่บกพร่องทางการมองเห็น บกพร่องทางการได้ยิน บกพร่องทางการเคลื่อนไหว บกพร่องทางการสื่อสาร จิตใจ อารมณ์ พฤติกรรม สติปัญญา และการเรียนรู้ ได้เห็นคุณค่าของตัวตนเท่ากับคนอื่นในสังคม และนี่คือสถานที่ที่จะทำให้คุณค่าเหล่านั้นเกิดขึ้นจริง ศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิก Asia Pacific Development Center on Disability หรือ APCD คุณผู้ชมครับ และขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียแปซิฟิกหรือว่า APCD APCD คืออะไร ศูนย์แห่งนี้ทำหน้าที่อะไร คนที่จะมาไขข้อข้องใจกับเราอยู่ข้างผมตรงนี้ครับ ท่านพิรุณลายสมิธผู้อำนวยการบริหารศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียแปซิฟิก สวัสดีครับคุณพิรุณครับเล่าให้เราฟังกันหน่อยดีกว่าครับว่า
สวัสดีครับ
APCD คืออะไรครับ
ครับ APCD คือศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียแปซิฟิก ตั้งขึ้นมาโดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2544 นะครับ โดยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลญี่ปุ่นกับรัฐบาลไทย มีความประสงค์ที่จะให้เป็นศูนย์ฝึกคนพิการ เพื่อพัฒนาศักยภาพคนพิการในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมทั้งส่งเสริมให้มีสังคมที่ทุกคนมีส่วนร่วม เป็นสังคมที่ปราศจากอุปสรรคสำหรับคนพิการที่จะอยู่อาศัยในสังคมได้อย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี แต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้น คนพิการก็จะต้องมีการฝึกอบรมเรียนรู้การใช้ชีวิตในสังคม ปกติคนพิการเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาจะมีความอ่อนด้อยในสังคม เขาก็จะไม่มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ภารกิจของ APCD ก็คือ เราต้องการเสริมสร้างสมรรถภาพ แล้วก็เสริมสร้างความมั่นคงในเรื่องของการใช้ชีวิตในสังคม เช่นเดียวกับคนทั่วๆไป
แต่สิ่งที่จะเป็นคือวันนี้ APCD เราทำคนเดียวของเราไม่ได้
ถูกต้องครับ
มันจะต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากองค์กรอื่นๆด้วย มีใครอะไรยังไงเข้ามาร่วมกับเราบ้างครับ
ครับ ที่สำคัญก็มี 2 องค์กรนะครับ หมายถึงว่า 2 ประเทศ ในแง่ของรัฐบาลไทยเรามีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก็จะเป็นองค์กรหลักในการที่จะให้การสนับสนุน APCD ในส่วนของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ องค์กรที่เข้ามาให้การสนับสนุนก็คือสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย และองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น หรือที่เรียกว่าใจกล้า ก็ได้เข้ามาให้การสนับสนุนการทำงานของ APCD ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปัจจุบันก็เป็นเวลาประมาณ 23 ปีแล้ว ได้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน APCD ใน 2 ด้านก็คือด้านหนึ่งก็คือ ODA เป็นความช่วยเหลือพัฒนาอย่างเป็นทางการนะครับ ให้กับรัฐบาลไทยโดยสร้างตึกนะครับที่เป็นที่ทำการของ APCD ซึ่งจะมีทั้งตึกที่ทำงานที่เราเรียกว่าตึกแอดมินนะครับ แล้วก็ตึกฝึกอบรม ตึกฝึกอบรมเนี่ยก็จะใช้สำหรับในการอบรมคนพิการที่มาจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยทางสถานทูตญี่ปุ่นสนับสนุน แล้วก็ใจกล้าก็เข้ามาสนับสนุนในแง่ของ Technical Cooperation ก็คือการให้ความร่วมมือทางด้านวิชาการ เงินในการอบรม โดยเราก็จะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในด้านความพิการของญี่ปุ่น มาให้ความรู้กับกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็เอเชียใต้ที่มาประชุมที่ APCD ครับ
เอาละคุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้แล้วเราพอจะเห็นภาพรวมกันเล็กน้อยแล้วว่า APCD ทำหน้าที่อะไร และวันนี้ได้รับการร่วมไม้ร่วมมือจากองค์กรที่มีความหลากหลายเนาะทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นเป็นต้น ที่เข้ามาช่วยเหลือและผลักดันก่อให้เกิดสิ่งดีๆแบบนี้เกิดขึ้น คุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยว่าเราอาจจะได้ยิน APCD น้อย แต่ต้องบอกเลยว่า APCD มีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพิการนั่นเอง วันนี้ขอบพระคุณมากครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยครับ ขอบพระคุณครับท่านทูตครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นเกียรติมากๆเลยทีเดียวครับที่วันนี้ผมจะได้พูดคุยกับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่เห็นคุณค่าของคนพิการ และได้มอบโอกาสในความร่วมมือการสนับสนุนกิจกรรมดีๆของ APCD อยู่ข้างๆผมตรงนี้ครับท่านเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยมิสเตอร์โอตากะมาซาโตะสวัสดีครับ こんにちはสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละดีใจมากๆเลยวันนี้ที่ได้เจอกับท่านทูตนะครับขออนุญาตสอบถามครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับ こんにちは。日本とタイはですね、非常に長い歴史を持っていて、今年で外交関係137周年を迎えます。つまり1887年以来の長い外交関係にあります。その間にいろんなことが、1954年にはですね、JICA がODA の支援を始めた形になっています。そして、今ではタイにとってですね、日本は最大の ODA 供与国、大体規模的には2.8兆円ぐらいの規模に合計でなってるんですけども、それほど大きな存在になってます。経済面でいうと、日本の企業が約6000社今、タイで活動していて、日本人商工会議所 JCC も会員企業が1600社を超えてます。これは世界最大級ですし、それだけ経済面でも日本とタイの関係は今非常に深いということは言えると思います。文化面でも、日本のあらゆる文化、ポップカルチャーもそうですし、伝統的な芸能、太鼓とかそういったものですね。そういったものもタイ人には非常に親しみを持っていただいていますので、非常に関係の深い国になっていると思います。
ถ้าพูดถึงโครงการและความร่วมมือที่ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นได้ดำเนินการร่วมกันเพื่อสนับสนุนคนพิการในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับ
実はアジアにおいては合計3億人の障害者がいるというふうに言われていて、その方々に対する支援ですとかサポートというのがアジアの各国においてですね、さまざまなレベルで行われていて、まだまだこれからレベルを上げていく必要のある国もあるわけです。各国ともそのことは分かっていて、でもどこでどうやってそういう支援するためのトレーニング、研修を積むことができるのか分かんない状態にあったわけですね。そういう状況の中で2002年にこの APCD を作った形になってます。この APCD ではいろんなイベントですとかトレーニングのを企画して実行してます。そして今では約3000人を超える方々に対して直接この APCD でトレーニングをやった形になってます。これはとても大きな成果だと思いますし、それをサポートしてきた日本政府、そして JICA としてはとても誇りに思っています。
และในอนาคตความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นในด้านการสนับสนุนคนพิการจะพัฒนาไปในทิศทางไหนครับ
障害者支援というのは簡単な問題ではないんで、でかつ、各国政府、日本政府もタイ政府も決して財政的に非常に潤沢な状態にあるわけではないということで、今後ともいろんな支援をうまく選んで、うまく企画しなければいけないという、そういう状況にあります。今後ともタイと一緒にですね、可能な限りの支援サポートを続けていきたいというふうには思っています。
そのためには、アジア太平洋における APCD の知名度をさらに上げるとか、アジア太平洋の方々のニーズをしっかり引き続き把握するとか、いろんな活動が必要なんです。その APCD を中心にですね、日本を含めてアジア各国が今後とも協力していく、これがとても大事なことだと思います。その一方でですね、政府以外のこの APCD を盛り上げていただくことはとっても重要だと思います。
คุณผู้ชมครับได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นเป็นมหามิตรกันมายาวนานแล้วแต่สิ่งที่รู้สึกได้อย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ใช่แค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆแต่วันนี้เรามีการช่วยเหลือกันในหลากหลายรูปแบบในหลายๆด้านหนึ่งในนั้นนั่นคือเรื่องราวของคนพิการด้วยซึ่งวันนี้เกิดเป็น APCD ขึ้นมาเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลญี่ปุ่นและรัฐบาลไทยร่วมมือกันนะทำสิ่งดีๆแบบนี้ขึ้นมาและที่สำคัญก็คือมีผลกระทบไปถึงประชาชนจำนวนมากมายมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพิการซึ่งมีหลายล้านคนเลยทีเดียวนะครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจะมีการพัฒนาและต่อยอดขึ้นไปในอนาคตวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ได้รับเกียรติจากท่านทูตโอตากะมาซาโตะขอบคุณมากครับท่านทูตครับ Thank you so much. คุณผู้ชมครับและในครั้งนี้ครับผมยังได้มีโอกาสพูดคุยกับอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญที่ให้ความร่วมมือในการสนับสนุนกิจกรรมดีๆของ APCD ผู้แทนองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือว่าใจกล้านั่นเองข้างๆผมตรงนี้มิสเตอร์ซูซูกิคัตสึยะสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับเอาละพูดถึงเรื่องราวกันก่อนว่าใจกล้าคือหน่วยงานอะไรมีบทบาทหน้าที่อย่างไรและมีภารกิจอย่างไรในประเทศไทยบ้างครับ
はい。JICA は、世界150カ国ぐらいで日本の政府開発援助 ODA というんですけれども、それを実施する機関です。
ผมว่าเราฟังแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นภาพรวมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายกตัวอย่างประเด็นสำคัญสำคัญขึ้นมาดีกว่าว่าผลงานเด่นๆที่ใจกล้าให้ความร่วมมือกับทางเมืองไทยมีอะไรบ้างยกตัวอย่างให้เราฟังสักเล็กน้อยครับ
タイにおける JICA の活動というのは、まず1954年に ODA をタイでは開始しています。その時はタイの研修員の方が日本に来るところから始まっています。最初は農業とか保健とか職業訓練とか、そういうような技術協力を開始して、その後、東部臨海地域の、開発などにも協力をしています。皆さんに一番近いところで言えば、空港とか、もしくはチャオプラヤ川にかかる橋とか、浄水場とか、そういうようなところを作る協力もしています。
โอ้โห เรียกว่ามากมายหลากหลายเลยทีเดียวกับสิ่งที่ทางใจกล้าได้มาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยครับคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของใจกล้าเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตของคนพิการในประเทศไทยได้อย่างไรครับ
はい。
JICA は2002年から障害者のですね、社会進出への支援ということで、このアジア太平洋障害者センター APCD との協力を開始しています。その中では、例えばタイにおける障害者の社会進出への支援、そしてタイだけではなくて周辺国やもうアジアだけでもなくてですね、他の地域の障害者の方々が社会に進出できるような、そういう研修をですね、APCD と一緒にやらせていただいています。
คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นก้าวย่างที่สำคัญเลยทีเดียวนับตั้งแต่ที่ใจกล้าได้เริ่มเข้ามานะครับแล้วก็ช่วยกันยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่คนพิการซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการก้าวย่างต่อไปการดำเนินงานผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจครับการดำเนินงานของใจกล้าในการขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตของคนพิการในประเทศไทยเรามีวิธีการยังไงได้บ้างครับ
誰一人取り残さない、それが JICA がですね、目指す一つの方向です。人間の安全保障の考え方で、その考え方を実際に体現しているのがこの APCD だと思っています。で、 APCD というのはやはりアジアとか大洋州、そういう広い地域において障害者の方々が社会に出ていく、あるいはその中で disability inclusive な社会を作っていく、そういうようなことを目指す中で APCD と一緒にそういうようなところの協力をしていきたいと思っています。
เอาล่ะฟังแบบนี้แล้วถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวในเรื่องของความร่วมมือนะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่นผ่านทางใจกล้าแบบนี้แล้วก็ถ้าเราได้ยินแบบนี้เราต้องบอกว่าอุ่นใจแทนคนพิการในประเทศไทยด้วยว่าเราจะมีงานมีอาชีพมีรายได้ที่ดีกับการประกอบสัมมาอาชีพในอนาคตแต่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนั่นคือในอนาคตกับความร่วมมือของใจกล้ากับประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
はい、タイと日本というのはこれからはパートナーとしての役割、その関係になっていくと思っています。例えば高齢化社会はタイと日本の共通の課題ですし、また、バンコクが抱えるような渋滞とか、また大気汚染とか、そういうようなことの解決にも一緒に取り組んでいきたいと思っています。そしてタイと一緒にですね、周辺国への協力をより一層強化していきたいと思っています。そういう意味では本当にタイというのは日本にとってとても重要なパートナーだと今感じています。よろしくお願いします。
คุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวกับความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นผ่านทางใจกล้ามาซึ่งวันนี้ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและรวมไปถึงคนพิการซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเรามีการร่วมมือกันที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในอนาคตอีกมากมายเหลือเกินขอบคุณหน่วยงานดีๆอย่างใจกล้าขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณค่าของคนพิการจะเกิดขึ้นในสังคมได้ ทุกคนในสังคมต้องมีส่วนร่วม ร่วมกันมอบโอกาส ร่วมกันให้เกียรติ ร่วมกันส่งกำลังใจ เพื่อสร้างให้สังคมนี้อยู่ร่วมกันบนความหลากหลายอย่างมีความสุขร่วมกัน